เออวันนี้จะลองทดสอบ เอา ไม้กันสั่นสามแกนติดตั้งตรงนี้นะหมุนไปแล้วก็ลองปั่นดูเนาะ หลังจากที่วันก่อนใช้หนึ่งแกนวันนี้จะลองใช้สามแกนดูครับ นี่นะ โอเค เอาละจะลองดู ผมผมว่า มันน่าจะดีขึ้นนะนะ เดี๋ยว รอดูก่อน ปั่น ปึ๊บ มันสามแกนมันก็ต้องดีกว่าหนึ่งแกนละ แต่ก็ยังไม่สรุปนะ จนกว่า จะดู แต่มันก็ยังสั่น ผมว่าแบบนี้ ต้องใช้อีกรุ่นหนึ่งแล้วล่ะ ยังเอียงอยู่ ปรับนิดนึง เออ balance มันยังไม่ได้ balance ได้แล้ว balancing โอ้ย มันเอียงจะเท่เล่เลยเนี่ย อ๋อไอตอนตอนตั้งจักรยานมันจะเอียงเอียงหน่อยนึง นั้นเราต้อง ปรับนิดนึงปรับนิดนึงปรับนิดนึง ปรับนิดนึงครับปั่นให้มัน เดี๋ยวนะ อ่า ครับ โอเค อืม โอเคละ หวังว่ามันน่าจะดีขึ้นแล้วล่ะ เดี๋ยวมันมันเอียงขวาวะเนี่ย คือสรุป <laughs> ใช้พวก action cam ดีที่สุด action cam ดีที่สุดละ ก็คือเขาออกแบบมาโดยเฉพาะละ action cam เลยนะ เออ เย็น action cam ดีที่สุด <laughs> ครับครับ โอเค ผมว่า ผลตอบรับตรงนี้โอเคเดี๋ยวผมลอง ไม่ยึดติดนะแต่ว่าลองเอ่อ มันมีการกระแทกระหว่างเอ่อ ถนนกับตัวรถนะนะเอ่อล้อ ล้อสัมผัสของรถจักรยานกับพื้นถนนแล้วก็มันก็แรงกระแทกจะมาถึงตัวนี้ ถึงคอคานจักรยานเนี่ยนะ เอาเอามือมาถือแล้วอันนี้ไม่ได้จับยึดติดกับคอคานจักรยานแล้วแหละใช้ร่างกายของคนเนี่ยมันจะช่วย ลดแรงกระแทกนะเห็นไหม ผมว่ามัน smooth ขึ้นนะเพราะว่ามันไม่มีการ สัมผัสกับ แรงกระแทกที่ ที่ล้อจักรยานมันสัมผัสกับพื้นถนนแล้วก็ส่งผลมาถึง ตรงด้านบนนะนะ เห็นไหมฮะ เห็นว่ามัน smooth ขึ้นแต่ว่า มือ มือ ด้านซ้ายนี่นะก็ต้อง ประคองไว้กับแฮนด์จักรยานด้านซ้ายอยู่นะเออจะไม่ใช่ปล่อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะเนี่ย แต่มันก็โอ้โหลดแรงกระแทกได้เยอะเลย แต่การปั่นของเรามันก็จะ ตะกุกตะกักนิดนึงแต่ว่าถ้าเป็น ถ้าเราไม่ได้ปั่นออกถนนใหญ่อย่างเช่นเราปั่น เราเอาไปปั่นตามสวนสาธารณะอย่างเงี้ย บึงแก่นนครบึงหนองโคตรบึงอะไรพวกเนี้ย ผมว่ามันน่าจะโอเคอยู่นะเพราะว่า เราไม่ได้ปั่นเร็วมากแล้วก็ ไม่ได้ออกถนนใหญ่ไม่ได้มีรถนะ เต็มที่ก็มีคนมาเดิน มาวิ่งออกกำลังกายมาเดินออกกำลังกายอย่างเงี้ย เนี่ยมัน smooth เลยผมดูละ ผมว่าใช้ได้เลยเนี่ย ใช้ได้เลยแทนที่ว่าเราจะ การกระแทกของมันนี่นะ การลดการสั่นของมันเนี่ยนะผมว่า เอ่อเวลาเราเดินถือถ่ายเนี่ยนะ การที่เราลงเท้าแต่ละข้างนะซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ย มันจะมีการกระแทกมากกว่าที่เรา เอ่อนั่งอยู่บนอานจักรยานนะ เรานั่งอยู่บนอานจักรยานเนี่ยเราไม่มีการลงกระแทกระหว่างขาซ้ายขาขวาขาซ้ายขาขวากับพื้นถนนหรือแม้กระทั่งการวิ่งอะนะ เออ ซึ่งมันจะมีการสั่น มากกว่าแต่ แต่ถ้าในกรณีเราเป็น คนนั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย มันก็จะยิ่งนิ่งขึ้นไปอีกหรือแม้กระทั่งนั่งอยู่บนรถยนต์อย่างเงี้ยนะ แต่นี่เราเรายังปั่นอยู่นะ แต่มันก็ยังนิ่งกว่าผมว่ามันนิ่งกว่าที่เราเดินถือ ถ่ายนะเพราะว่าอันนั้นมันยังมี แบบโยกไปซ้ายขวาอยู่ โอเค ผมให้ดูนะ ผมให้ดูความแตกต่าง ของคลิปวิดีโอนี่นะก็ ตอนนี้มันก็ สิบเจ็ดนาฬิกา ยี่สิบ สามนาทีละ ตอนเย็นวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นการ เทส นะ โอ้โหผมว่าจะได้เลยแหละ เดี๋ยวผมจะไปปั่น ไปปั่นนะ แต่ไม่ใช่วันนี้นะ วันต่อๆไปนะ เดี๋ยวลองดูก่อนโอเค เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมท่านผู้ชมครับ ออกถนนเรานะดีถนนใหญ่ละ ผมก็ต้องขอ เอ่อ จบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แหละ เอ่อ นะฮะ ทางนี้นะก็จะไป เอ่อ บ้านสะอาด ตรงนี้ไปอีกประมาณสัก กิโลเมตรกว่าๆเนี่ยก็จะเป็นสี่แยกตัดกับถนนเลี่ยงเมืองถ้าทางซ้ายมือจะไปบขสสาม ตรงไปก็ไปอำเภอมัญจาคีรี เลี้ยวขวาก็เลี่ยงไปตามเลี่ยงเมืองก็ไปทางสนามบินนะ นี่นะ ด้านนี้ก็โรงงานขอนแก่นแหอวน ถ้าไปตรงนี้ไปยูเทิร์นปั๊บก็จะเข้าเมืองขอนแก่น ไปถนนมิตรภาพตรงนั้น เลยไปอีกประมาณสักสามกิโลเมตรก็จะเป็นถนนเหล่านารีตรงนี้ตัดกับถนนมิตรภาพสารข้ามถนนมิตรภาพตรงไปอีกไป ไปเรื่อยๆ นั่นก็เป็น บึงแก่นนครนะ เอ่อบึงแก่นนคร ไปเส้นนี้แหละตรงไปเนี้ย ไปถึงสี่แยกที่ตัดกับถนนมิตรภาพตรงไปอีก ผ่านสนามกีฬาแล้วก็ ตรงไปจนถึงบึงแก่นนครโอเค เจอกันใหม่ครับทุกท่านครับสวัสดีครับ ร้อนนะ ห้าโมงกว่าแล้ว โอเคสวัสดีครับ